สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพจ สมถะ Plant-based Life มังสวิรัติ plant-based vegetarian vegan จะเจ จะสายกินพืช สายกินผัก สายสุขภาพ อะไรก็ได้ ไม่ว่าคุณจะกินอะไรนะคะ ก็อยากจะชวนทุกคนมาทำความรู้จักกับ plant-based lifestyle ให้มากขึ้นกันในเพจนี้ค่ะ ตอนเด็กๆเนี่ยไม่ชอบกินผักเลยนะคะ แต่ว่าริบบิ้นกินผักมาแล้ว สาม ปี เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้ขอให้ชื่อว่าเกือบ หนึ่งพัน วันฉันกินพืช สำหรับ channel นี้ริบบิ้นอยากจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับวิถีชีวิตแบบ plant-based ที่ริบบิ้นได้ลองใช้ชีวิตมาตลอดเกือบ สาม ปีที่เชียงใหม่แห่งนี้นะคะ นอกจากนั้นก็มีเรื่องราวของการทำอาหารนะคะ ที่ริบบิ้นก็มาฝึกฝนที่นี่เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเริ่มต้นด้วยความง่าย มีคุณค่าทางโภชนาการสูงที่สำคัญอิ่มอร่อย แล้วก็สวยด้วย และอีกเรื่องที่ริบบิ้นอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของการเรียนรู้ค่ะ คิดว่าในชีวิตของเราเนี่ยเราสามารถเรียนรู้ได้ทุกวันทุกเวลา และอีกเรื่องที่อยู่ในตัวของมนุษย์ทุกๆคนนะคะ ก็คือศิลปะ ริบบิ้นเชื่อว่าศิลปะเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เข้าใกล้ชิดกับธรรมชาติ และที่สำคัญก็คือใกล้ชิดกับความเป็นมนุษย์มากที่สุด เอาเป็นว่าใน channel นี้จะมีอะไรให้ทุกคนติดตามบ้าง อยากจะให้ทุกคนมาดูกันในทุกๆเช้าวันอาทิตย์ ริบบิ้นจะโพสต์วิดีโอที่ YouTube Channel สมถะ Plant-based Life แล้วก็แชร์ใน Facebook ของสมถะ Plant-based Food and Lifestyle for All ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ครบนะคะ ถ้าใครสงสัยว่าที่ริบบิ้นพูดมาว่าเป็นเจ เป็นวีแกน เป็น plant based
เป็นมังเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนู่น
มันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวริบบิ้นจะลองเล่าคร่าวๆให้ฟังตามความเข้าใจของริบบิ้นก่อนนะคะ เริ่มเลย เริ่มต้นจากขั้นเบาสุด vegetarian ในความหมายภาษาไทยริบบิ้นคิดว่ามันเท่ากับมังสวิรัติ ก็คือการที่หลีกเลี่ยงการกินเนื้อสัตว์ แต่ผลิตภัณฑ์ที่ยังมาจากสัตว์ยังบริโภคได้อยู่ เช่น ไข่ นมวัว น้ำผึ้งนะคะ อันต่อไป วีแกน สั้น แต่เป็นขั้นกว่า คือการที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ ไม่ทานวัตถุดิบที่มาจากสัตว์ รวมไปถึงไม่ใช้สิ่งของที่มาจากสัตว์ ไม่ต้องการใช้ชีวิตบนความเบียดเบียนสัตว์ อันนี้ อันนี้เราเข้าใจแบบนี้เนาะ แต่ว่าถ้าทานวีแกนเนี่ย ริบบิ้นจะให้คำจำกัดความคล้ายๆกับ plant based เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเมื่อเราตัดทุกอย่างที่เกี่ยวกับสัตว์ออกไปเนี่ย มันจะเหลือแค่พืช เพราะฉะนั้นคำว่า plant based เนี่ย มันก็คือบนพื้นฐานของพืช เลยเข้าใจว่า วีแกน และ plant based เนี่ย น่าจะเป็นคำที่ใกล้เคียงกันที่สุดค่ะ คำต่อไป เจ กินเจ เหมือนวีแกนไหม เนื้อสัตว์ก็ไม่กิน ไข่ก็ไม่กิน นมก็ไม่กิน อ่า มันมีกฎเกณฑ์เพิ่มเติมมานะคะ จากการที่ริบบิ้น search ใน Google มาเนี่ย ก็คือการกินเจ ห้ามกินผักฉุน กระเทียมหัวหอม กระเทียมโทนจีน กุ้ยช่าย ใบยาสูบค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียกรูปแบบไหนแตกต่างกันเนี่ย ยังไงแนะนำเรากันได้เลยนะคะ เพราะความเข้าใจเหล่านี้น่าจะไม่มีสิ่งที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุด หรือว่าสิ่งไหนที่ผิด อยู่ที่ว่าเราเข้าใจอย่างไร แล้วก็อยากจะเลือกใช้แบบไหนนั่นเองนะคะ ริบบิ้นได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้กับ รายการพี่ว่าน เราลองตัดมาให้ฟังกัน สั้นๆแล้วกันว่าทำไมริบบิ้นถึงเลือกใช้ชีวิตแบบนี้ แล้วมันมีผลยังไงเกี่ยวกับตัวเรา แล้วก็สิ่งแวดล้อมของเรา งั้นไปดูกันเลย ง่ายๆในประเทศไทยของเราเนี่ยมีผลผลิตที่เป็นพืชผักผลไม้ตลอดทั้งปีนะคะ ที่สำคัญหลายๆอย่างเราก็สามารถปลูกเองได้ด้วย เพราะฉะนั้นมันก็ดูไม่ใช่เรื่องยากเลยที่เราจะใช้ชีวิตโดยที่มีพื้นฐานของพืชอยู่ล้อมรอบตัวเรานะคะ แต่ถามว่าเราจะต้องสุดโต่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือไม่ ก็ไม่จำเป็น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนนะคะ ทำให้ตลอดเกือบ หนึ่งพัน วันที่ริบบิ้นกินพืชกินผักมาเนี่ย ได้เจอไอเดียหนึ่งของการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายและติดดิน นั่นก็คือการบริโภคของที่อยู่ในท้องถิ่นของเราให้มากที่สุดนั่นเองค่ะ คิดว่าวิดีโอนี้น่าจะทำให้ทุกคนได้เริ่มคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับประเภทต่างๆของการกินมังสวิรัตินะคะ เกือบ หนึ่งพัน วันที่ฉันกินพืช ตอนนี้ริบบิ้นรู้สึกดี มีความสุข แล้วก็ยังอยากที่จะทำเนื้อหาดีๆต่อไปให้ทุกคนได้รับรู้ แล้วก็ลองดูว่า เอ๊ะ ไลฟ์สไตล์นี้จะเป็นทางเลือกที่ดีกับชีวิตเราหรือไม่นะ ยังไงก็อยากจะชวนทุกคนให้โอกาสตัวเองได้ลองใช้ชีวิต อย่างน้อยก็เริ่มต้นจากการกินนะคะ เพราะว่าเพียงแค่มื้อเดียวก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้แล้ว อาทิตย์หน้าริบบิ้นจะมาแจกสูตรการทำอาหารแบบมังสวิรัติที่ทุกคนก็สามารถทำได้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ